นิทานเรื่องเต่ากับแร้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกมีหนองน้ำแห่งหนึ่ง เป็นบ้านของเต่าที่มีความฝันอยากจะบินได้ ป่าแถบนั้นเป็นป่าที่สวยงาม และมีนกมากมายบนท้องฟ้า พวกมันบินขึ้นและลงเวลามันหิวน้ำ เต่าจะนั่งมองและคิดทำตามความฝัน อยากบินได้สวยงามเหมือนนก เต่าพูดว่า ดูสิพวกมันมีความสุขที่ได้มองโลกจากข้างบน มันบินใกล้ก้อนเมฆ มันเล่นกับอะไรก็ได้ ฉันอยากบินได้บ้างจังเลย เต่าไม่สบายใจขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามหัดบินเรื่อยๆ วันหนึ่งเขาก็เกิดไอเดีย เขาจึงไปหาอีแร้งและบอกกับอีแร้งว่า แร้งเพื่อนยาก แล้วเจ้าแร้งก็พูดว่า ว่าไงเต่ามีอะไรว่ามา วันนี้มีอะไรเหรอ แล้วเต่าก็พูดว่า นี่เพื่อน นายเก่งที่สุดในป่า นายบินขึ้นท้องฟ้าได้สูงที่สุด แล้วแร้งก็ตอบว่า ใช่ ฉันอยากจะรู้ว่าทำไมนายมาชมฉัน และทำไมถึงพูดถึงเรื่องบิน เต่าน่ะมันบินไม่ได้ แล้วนายต้องการอะไร เต่าก็พูดว่า ฉันน่ะมีความฝัน นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม อีแร้งก็ตอบต่อว่า อ๋อ โอเค นายจะให้ฉันช่วย บอกมาเลย ฉันจะพยายามช่วยนายนะ แล้วเต่าก็พูดว่า ฉันอยากจะบินได้ ขึ้นไปบนท้องฟ้า อยากจะดูโลกกว้าง เจ้าแร้งก็พูดว่า เป็นไปได้ไง มันต้องมีปีก แต่นายไม่มีปีก เต่าก็พูดว่า ก็ต้องการให้นายช่วยไง พาไปบนท้องฟ้าที แล้วค่อยปล่อยฉันลงมา ฉันจะได้บิน และเห็นท้องฟ้าด้วย อีแร้งก็พูดกับเต่าว่า แต่มันอันตรายนะ เต่าก็ตอบว่า ฉันไม่เป็นไรหรอก แล้วนายล่ะ จะว่ายังไงบ้าง ได้โปรด แร้งก็พูดตอบว่า ก็ได้ แล้วแต่แล้วกัน เพื่อความต้องการของเต่า อีแร้งก็ตกลงช่วย เอาเต่าขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วบินไปไกล สุดท้ายเต่าก็ได้ขึ้นท้องฟ้าตามที่หวัง เต่าก็พูดว่า ดูนั่นสิ ฉันเกือบจะแตะเมฆได้แล้วนะเนี่ย ฉันขออีกนิดนะ แล้วนายค่อยปล่อยมือ ฉันจะได้บิน อีแร้งก็พูดว่า นี่นายฟังฉันนะ นายน่ะเป็นแค่เต่า นายบินไม่ได้หรอก มันไม่ถูกต้อง เต่าก็พูดว่า นายน่ะคิดมากเกินไป ปล่อยมือน่าฉันจะได้บิน ฉันไม่เป็นอะไร นายคอยดูให้ดี อีแร้งพยายามอธิบายยังไงเต่าก็ไม่ฟัง เขาก็บินขึ้นไป แล้วก็ปล่อยมือ อย่างที่คิดเอาไว้ เต่ามันบินไม่ได้ แต่เต่าก็พูดว่า ว้าว ฉันบินได้แล้ว วันนี้เป็นวันที่ดี ฮ่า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  และแล้ว โอ้ย ไม่นะ ไม่นะ ฉันบินไม่ได้ ฉันกำลังจะตก แร้งช่วยด้วย แร้งเพื่อนยากช่วยฉันที เต่าบินขึ้นบนท้องฟ้าได้เพราะอีแร้ง เต่าไม่มีปีก เขาจะบินได้ยังไง เขาจึงตกลงบนพื้นเสียงดังมาก แล้วเต่าก็พูดว่า โอ้ย นี่ฉันกำลังจะตายด้วยความเจ็บปวด ฉันทำอะไรลงไป ฉันโง่มาก แร้งพยายามเตือนฉันแล้ว แต่ฉันไม่ฟัง ฉันโชคดีมากที่ลงจอดด้วยกระดอง ถ้าฉันไม่มีกระดอง วันนี้ฉันคงตายแน่ๆเลย เต่าเข้าใจความผิดพลาดของเขา เขารู้แล้วว่าแต่ละคนนั้นมีความสุขได้ในแบบฉบับที่ต่างกัน เขากลับไปที่บ่อน้ำและอยู่อย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจและมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมี อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น